นี่คือพอดแคสต์จาก First at All สวัสดีค่ะ เอยุภาวัน Executive Managing Director จาก First at All พบกับพอดแคสต์เก็บความรู้สั้นๆ เกี่ยวกับงานราชพิธีต่างๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงวันสำคัญของไทยอีกวันหนึ่ง เก้า มิถุนายนของทุกปี วันคล้ายวันเสด็จสวรรคตรัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ผู้ทรงให้กำเนิดวงการแพทยศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ขึ้นสองค่ำเดือนสิบเอ็ด ปีฉลู ตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ณ เมืองไฮเดนเบิร์ก ประเทศเยอรมัน ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่สอง ในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดทรงสละราชสมบัติ จึงมีการลงมติเห็นชอบ อัญเชิญพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้า อานันทมหิดล พระยศในขณะนั้น ขึ้นครองราชย์สืบราชสันติวงศ์ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่แปด แห่งราชวงศ์จักรี เมื่อวันที่สองมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดซึ่งในขณะนั้นพระองค์มีพระชนมายุเพียง แปด พรรษาเท่านั้น และทรงประทับอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จึงต้องมีคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ทำการบริหารแผ่นดิน จนกว่าพระองค์จะทรงบรรลุนิติภาวะจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ระหว่างที่พระองค์ประทับอยู่ในพระนคร เมื่อคราวเสด็จนิวัตเมืองไทยครั้งที่สอง พระองค์เสด็จสวรรคตเนื่องจากถูกพระแสงปืน ณ ห้องบรรทม ในพระที่นั่งบรมพิมาน เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า รวมระยะเวลาที่ทรงครองสิริราชสมบัติทั้งสิ้น สิบสอง ปี ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีที่ทรงครองราชย์ พระองค์มีพระราชกรณียกิจด้านต่างๆ ได้แก่ ด้านการปกครอง พระองค์ทรงเยี่ยมชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นครั้งแรก ณ สำเพ็ง พระนคร เพื่อแก้ไขความขัดแย้งระหว่างชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีนที่เกือบจะเกิดสงครามกลางเมืองด้านศาสนา พระองค์ได้ทรงประกอบพิธีทรงปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะท่ามกลางมณฑลสงฆ์ในอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คราวเสด็จนิวัตประเทศไทยครั้งแรกด้านการศึกษา พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนิน พระราชทานปริญญาบัตรเป็นครั้งแรกของพระองค์ ณ หอประชุม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า และอีกครั้งณหอประชุมราชแพทยาลัย ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยในการพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้ มีพระราชปรารภให้มีการผลิตแพทย์เพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เพียงพอที่จะช่วยเหลือประชาชน โรงเรียนแพทย์แห่งที่สองจึงได้ถือกำเนิดขึ้นที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ซึ่งในปัจจุบันคือคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กลับมาพบกับพอดแคสต์เกล็ดความรู้สั้นๆ เกี่ยวกับงานพระราชพิธีอีกครั้ง ให้เท่ากับได้แล้วพบกันเอยุภาวันค่ะ